เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถแสนกว่าบาทใครหารถงบไม่ถึง 200,000นะครับผมปีใหม่ๆ NISSAN ALMERA นะครับผมนะ 1.2E ปี 2018 เลขไมล์ 213,000 กิโลนะคันนี้ไมล์ก็สูงนิดนึงนะคันไหนไมล์สูงเราก็บอกไมล์สูงนะครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะราคายิงตรงเลยนะครับผมนะ 185,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ NISSAN ALMERA นะครับผม 1.2E ปี 2018 เลขไมล์ 200,000 กิโล ขายให้ถูกๆเลยครับผม 185,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวต 7% ในทั้งสิ้นนะผ่อนคันนี้ 3,000 ไปปลายๆเท่านั้นเองผ่อนคันนี้นะฮะน็อตยึดฝาท้ายเดิมๆไม่ไขแกะแงะแคะเลยนะฝาท้ายสวยกิ๊บเลยตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดเลยนะจากโรงงานเห็นไหมฮะมี ducktail มาให้ข้างหลังนั้นสเกิร์ตข้างล่างเซ็นเซอร์3จุด 213,000 กิโลเท่านั้นเองพวงมาลัย power นะครับผมนะตรงกลางเป็นวิทยุแอร์ manual นะครับนะเกียร์ออโต้นะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับผมนะนี่คอนโซลกลางพวงมาลัยทุกอย่างเดิมจากโรงงานเลยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆ QC ทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะฮะน็อตต่างๆโครงสร้างต่างๆไม่มีเฉี่ยวชนโดยอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมนี่เปิดให้ดูกันไปเลยนะฮะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานนะเป็นสีน้ำตาลอ่อน นะยังไม่ถึงกับน้ำตาลเข้ม นี่นะฮะเนี่ยเปิดให้ดูทุกบานเลยฮะ รถแสนกว่าบาทนี่นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างสวยกริบเลยนะเดิมจากโรงงาน ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมนะห้องเครื่องเดิมๆเลยคานหน้าซุ้มหัวโช้คซ้ายขวาน็อตยึดฝากระโปรงทุกอย่างเดิมจากโรงงานเลยฮะเห็นไหมฮะน็อตที่ฝากระโปรงไม่ไขน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ไขเลยนะฮะซุ้มหัวโช้ครอยเม็ดอาร์คแผ่นเพจนี่เลยฮะที่สำคัญเลยนะคือแผ่นเพจเดิมอยู่เลยนะครับผม ไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนสติ๊กเกอร์มอก. สติ๊กเกอร์ Caution Attention Air Condition นะครับ อะไรบ้างรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมเลยนะครับโอนเปลี่ยนมือได้ 100% นะใบรับการการันตีซื้อคืนแบบนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะกับเจ้าคันนี้แล้วเดี๋ยวรอชมว่ามีรถอะไรเข้าใหม่อีกเร็วๆนี้ผมว่าน่าจะมีมาอีกนะรถสวยๆทั้งนั้นเลยรอติดตามชมกันได้เลยนะวันนี้น้องนัท ไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ